เที่ยวเมืองนรกตอนที่ สี่สิบเอ็ด ครั้งที่ สี่สิบ วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตอนท่องแดนตะข่ายหนามตั๊กแตนเจาะนรกน้อย ท่านอรหันต์จี้กงเสด็จลงตรัสเป็นกรความว่า อิงแอบกายที่เมื่อยเปี้ยในราตรี ปราสาทสีศักดิ์สิทธิ์ใหม่ผ่องแผ้ว กวาดล้างเสียฝุ่นละอองชะบาปแล้ว คนไม่แคล้วต้องลำบากทำไมหนอ ทั้งภายในและภายนอกของสำนักเสียเฮียงตึง ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ตกแต่งเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าหน้าตาสดใสผ่องแผ้วสง่างามขึ้น เทพเทวดาท่านชอบสถานที่ที่สะอาดหมดจด มวลชนที่ต้องการจะพบเห็นเทพเทวดานั้น ต้องชำระล้างร่างกายและจิตใจให้สะอาดเรียบร้อย มิฉะนั้นตาทิพย์จะถูกปกปิดด้วยฝุ่นละออง ยากที่จะมองทะลุทิวทัศน์บนสวรรค์ วันนี้เตรียมไปท่องแดนนรก เจ้าหยางเซินขึ้นบนดอกบัวเสีย ขอรับคำบัญชา วันนี้เห็นท่านอาจารย์สดชื่นเบิกบาน มิทราบว่าท่านมีความสุขด้วยสิ่งใด เมื่อมาถึงสถานที่ผ่องแผ้วแห่งธรณีศักดิ์สิทธิ์ เห็นปราสาทอันทรงธรรมศักดิ์สิทธิ์ปราศจากฝุ่นละอองแม้แต่ผงธุลี ความกัดกุมที่เกาะจับอยู่ในหัวใจจึงคลายออกจนหมดสิ้น ฉันก็เลยเป็นสุขหายกังวล ชาวโลกมักพูดว่า เมื่อไม่เห็นก็นับว่าสะอาดหมดจด ท่านอาจารย์มีความเห็นประการใด พุทธเทพท่านสามารถทรงอำนาจแห่งความมั่นคงชนิดนี้ได้ แต่ปุถุชนจะไม่มีทางเสมอเหมือนได้ มุมตายคือมุมมืดที่ไม่สามารถมองเห็นนั้น มักจะสกปรกเหลือหลาย ประพฤติความชั่วร้ายในมุมมืด จะเรียกว่าเมื่อมองไม่เห็นให้ถือเป็นสะอาดหมดจดได้อย่างไรเล่า ท่านอาจารย์พูดสมเหตุสมผลมาก กับผมนั่งลงบนดอกบัวเรียบร้อยแล้ว เชิญท่านอาจารย์ออกเดินทางได้แล้ว ถึงแล้วล่ะ รีบลงจากดอกบัวเร็ว วันนี้เรามาถึงที่นี่ เห็นแต่ยมทูตคุมตัววิญญาณโทษลุดไปข้างหน้า ยังไม่ได้ยินเสียงร้องจากการถูกทำโทษเลย วันนี้เรามาเยี่ยมชมตาข่ายหนามตั๊กแตนเจาะนรกน้อย ก็เพราะว่าวิญญาณโทษเหล่านั้นที่รับการลงโทษมีความทรมานอย่างเชื่องช้า จึงมีแต่เสียงโครวญคราง เจ้าจะได้เห็นโดยละเอียดหลังจากนี้สักครู่ นี่ก็ได้ใกล้กับประตูคุกอยู่แล้ว ทัศดีกับนายทหารก็ได้มาคอยต้อนรับเราแล้ว ขอแสดงความเคารพต่อท่านพัสดี และนายทหารทั้งหลาย ข้าพเจ้าพร้อมทั้งท่านอาจารย์ มาเยี่ยมชมคุกของท่านในวันนี้ขอให้ความสะดวกด้วย หามิได้คุกนี้คือตะข่ายหนามตั๊กแตนเจาะนรกน้อย ซึ่งขึ้นกับท่านเปียงเสียอ้วงแห่งคุ้มที่หกสำนักเสียเหียงตึ้งแห่งเมืองไทตง และประทับทรงบรรยายธรรมมีบุญกุศลกว้างใหญ่ล้ำลึกยิ่งนัก คราวนี้ได้รับเทวองค์การให้แต่งหนังสือเที่ยวเมืองนรก เปิดเผยเหตุการณ์ของยมโลกปลอบเตือนกอบกู้ชาวโลก ความบากบั่นอุตสาหะน่าสรรเสริญยิ่งนัก คุกเหล่านี้สามารถตีพิมพ์ลงในหนังสืออันมีค่าเปรียบเสมือนทองคำเล่มนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงเชิญท่านทั้งสองเข้าไปชมดูภายในเถอะ ขอบคุณมากที่ท่านพัสดีให้การแนะนำ โอยภายในคุกล้วนปูด้วยตาข่ายหนามแหลม เสมือนหนึ่งลวดหนามสิ่งกีดขวางในแดนมนุษย์ บนพื้นดินก็บุอีกชั้นหนึ่งได้มีน้ำขังเปียกชุ่มอยู่ ด้านบนก็มีอีกชั้นคลุมไว้ด้วย ตัวตนยืนตรงไม่ได้เวลาเดินต้องใช้คานเอา พอเงยหัวขึ้นศีรษะและแผ่นหลังจะโดนหนามเหล็กทิ่มแทงบาดเจ็บ วิญญาณโทษแต่ละคนครวญเสียงอย่างหมดอาลัยเสื้อผ้าขาดวิ่นไม่มีชิ้นดี บนตัวยังมีสิ่งของสองสิ่งติดอยู่ เนื่องจากอยู่ในระยะห่างไกลพอสมควร ข้าพเจ้ามองเห็นไม่ถนัดนัก ขอท่านพัสดีบอกให้ทราบด้วยจะได้หรือไม่ประการใด ไอ้สองสิ่งนั้นสิ่งหนึ่งคือตัวตั๊กแตนอีกสิ่งหนึ่งคือตัวปิงซึ่งดูดกินมันสมองและโลหิตของมนุษย์โดยเฉพาะ เราขึ้นหน้าไปอีกหน่อยเจ้าจะได้มองเห็นชัดเจนขึ้น ดีสิครับโอ้โห ที่แท้บนตัววิญญาณนักโทษโดนพวกปิงเกาะติดทั้งตัวเลย มองดูแล้วรู้สึกหวาดเสียวมากจริงๆแล้วบนศีรษะยังมีตัวตั๊กแตนเกาะเต็มไปหมด ที่จริงแล้วมันกำลังดูดกินอะไรนะ ตัวปิงมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าหมาหม้อ คือปิงใหญ่ชนิดหนึ่ง มีชุมที่สุดในหนองน้ำล่องเล็กเพราะมันเกาะอยู่กับตัวคน โลหิตจะถูกดูดกินจนหมดเกลี้ยง ชาวโลกหวาดกลัวยิ่งนักตัวตั๊กแตนเป็นพวกทำลายต้นข้าวเป็นแมลงที่ให้โทษ แมลงตั๊กแตนฝูงหนึ่งสามารถกัดกินต้นข้าวทั้งปวงให้เหลือแต่ซาก บัดนี้ตัวตั๊กแตนทั้งฝูงกำลังดูดกินมันสมองของวิญญาณโทษอยู่ เนื่องจากตัวตั๊กแตนเลือกกินแต่น้ำหล่อเลี้ยงบนต้นข้าวโดยเฉพาะวันนี้มันมาแปลงกายเกิดอยู่ในนรกจึงดูดกินแต่มันสมองของคนซึ่งเป็นของเหลวสีขาวเช่นเดียวกัน น่าสะพรึงกลัวเป็นที่ยิ่ง ข้าพเจ้าเห็นแล้วทำให้หัวใจชักอ่อนแรงลง หายใจคลึกคลากมือเท้าอ่อนนุ่มหมดเรี่ยวแรง มิต้องหวั่นกลัวเราท่องนรกเพื่อแต่งหนังสือซึ่งมาตามพระราชโองการ มีข้าอยู่เป็นเพื่อนด้วยทำใจให้กล้าเถิด ท่านทั้งสองโปรดรอสักครู่ข้าพเจ้าจะให้วิญญาณโทษสองสามตนมาบอกเล่าถึงหลักฐานในคดีที่มันก่อขึ้น ขอบคุณท่านพัสดีมาก แต่ขอให้เร็วหน่อย และต้องเอาตัวปิงเกาะติดตัววิญญาณโทษนั้นออกหมด ข้าพเจ้ากลัวสิ่งนี้เป็นที่สุด ได้ครับ ท่านคอยสักครู่นะครับ สิ่งร้ายสองสิ่งได้เอาออกหมดแล้ว ท่านหยางเซินไม่ต้องตกใจ สั่งให้วิญญาณโทษสองตนนี้สารภาพเรื่องไม่ดีที่ทำไว้ตอนมีชีวิตอยู่ ที่ต้องมารับโทษที่นี่ด้วยเหตุใด ท่านอาจารย์และท่านหยางเซินแห่งสำนักเสเองตึงเมืองมนุษย์ ได้มายังยมโลก เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานแห่งการทำชั่ว แกทั้งสองจงร่วมมือสารภาพออกมา เพื่อเอาไปปลอบเตือนชาวโลก ตอนอยู่ในแดนมนุษย์ผมเป็นตุลาการผู้พิพากษา ดำเนินการพิจารณาคดีความ เนื่องจากเคยรับสินบนจากฝ่ายจำเลย เป็นเหตุให้คดีดำเนินและตัดสินไปโดยไม่ยุติธรรม จึงเกิดการทำให้คนติดคุกโดยปราศจากความชอบธรรมแห่งขบวนความ ตอนนั้นได้รับทรัพย์สินเงินทองที่ไม่ชอบโดยกฎหมายไม่น้อย แม้ว่าจะเคยได้ยินผู้คนพูดว่าเป็นตัวตุลาการแล้วไม่อยู่ในความยุติธรรม ละโมบทรัพย์ตัดสินไม่เที่ยงตรง เมื่อตายลงแล้วต้องได้รับการตอบสนอง แต่บางครั้งใจก็คิดว่าในชาตินี้ขอให้ได้ร่ำรวยมียศศักดิ์ศรี มีอำนาจบาตรใหญ่ ชาติหน้าจะเป็นชั้นใดก็ช่างหัวมัน เมื่อตายลงแล้วผ่านหอกระจกกรรมวิเศษใช้ปรากฏออกซึ่งเหตุการณ์คอร์รัปชัน เหนือการตัดสินที่ผิดศีลธรรมไม่เที่ยงตรง โดนถ่ายออกมาเป็นฉากๆดังภาพยนตร์ เห็นอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนต่อหน้าต่อตา นอกจากรับการลงโทษจากนรกอุจจาระปัสสาวะแล้วยังส่งกลุ่มที่หกนี้อีก ท่านเปียงเสียงอ้วงตวัดว่าตัวผมเป็นผู้พิพากษาตุลาการ รู้กฎหมายถือกฎหมายทำผิดกฎหมาย โทษฐานนั้นยิ่งใหญ่นักหนา ตัดสินให้ตกเข้ามาอยู่ในนรกตะข่ายหนามตั๊กแตนเจาะ รับความทรมานทุกวี่ทุกวัน ต้องคลานไปภายใต้ตะข่ายหนาม ทั่วทั้งร่างกายโดนตัวตั๊กแตนตัวปิงเจาะกินเจ็บปวดไปทั่วสะพาง กายพลังกายพลังใจแทบจะสูญสิ้นทลายลง ทรมานเหลือที่จะกล่าว รู้กฎหมายเองแล้วทำผิดเอง เป็นการกระทำที่ดูหมิ่นดูแคลนกฎบัตรแห่งสวรรค์เป็นที่ยิ่ง ขอเตือนผู้รักษากฎหมายในเมืองมนุษย์ ควรถือแบบอย่างของท่านเปาบุญจิ้น เคร่งครัดซื่อสัตย์เที่ยงธรรม ทำชนิดไม่ลงโทษคนดี ไม่ปล่อยคนชั่ว เพื่อแผ้วถางสิ่งชั่วร้ายกำจัดทุจริตในสังคม แผ่เมตตาธรรมแทนฟ้าสวรรค์ ท่านจะได้บุญกุศลมหาศาล หากไม่ทำตามกฎวินัยเห็นแต่ได้เสียความเที่ยงธรรม โลภรับสินบนเมื่อตายลงต้องรับโทษอย่างหนักจากแดนนรก และจะมีผลพลอยให้ลูกหลานเหลนไม่เจริญไปด้วย ซึ่งมีตัวอย่างเห็นมาแต่โบราณแล้ว การตอบสนองนั้นล้วนจะไม่เข้าใครออกใคร วิญญาณโทษตนที่สอง ดิบเล่าความผิดที่สร้างไว้ในปางก่อน เนื่องจากผมมีร่างกายสูงใหญ่แข็งแรง ตอนอยู่เมืองมนุษย์เคยมีหน้าที่เป็นผู้คุ้มครองในบ่อนการพนันและสถานที่เริงรมย์ต่างๆเลยเก็บค่าที่ค่าคุ้มครองยังชีพไปวันๆ ก็ผ่านไปอย่างสุขโขไม่น้อย จะกินจะดื่มมั่วกันสนุกสารพัด แต่หารู้ไหมว่าตายลงแล้วท่านยมพบาลตัดสินให้ตกเข้ามาอยู่ในคุกนี้ ความทรมานนั้นหาที่เปรียบไม่ได้จริงๆ แสนที่จะเน็ตอนาถเหลือประมาณ อย่าปิดบังความชั่วอื่นๆอีกนะ ให้พูดออกมาเร็ว มิเช่นนั้นจะลงโทษให้หนักกว่านี้อีก ครับผม ผมจะพูด เนื่องจากผมใหญ่พอในสังคมมืด จึงไม่คิดจะอาศัยกำลังกายไปหากิน หากเวลาเงินทองขาดมือก็มักจะไปรีดไถเอาจากร้านที่ค้าขาย ทำอย่างนี้ทั้งปีทั้งชาติจนชีวิตจะหาไม่ บรรดาผู้คนที่ไม่ทำมาหาเลี้ยงชีพโดยการงานสุจริต เอาแต่รีดไถเงินทองผู้อื่นที่หามาด้วยหยาดเหงื่อเลือดเนื้อนั้น ล้วนต้องมาลงเอยกันอีแบบนี้ทั้งสิ้น ขอเตือนชาวโลกจงสำนึกตัวตื่นขึ้นและกลับตัวกลับใจ เวลามันดึกแล้วจะยังเซินเต็มตัวกับสำนักได้ ขอบคุณท่านพัสดีและนายทหารทั้งหลาย ที่ให้การต้อนรับอย่างดียิ่ง พอเหตุว่าเวลาหมดลงเราขอลาก่อน ให้นายทหารตั้งแถวนมัสการส่งท่านอาจารย์ กับผมนั่งลงเรียบร้อยแล้ว เชิญท่านอาจารย์เดินทางกลับสำนักเถิด ถึงสำนักเสียเหียงตึงแล้ว หยางเซินลงจากดอกบัววิญญาณกลับเข้าร่างดังเดิม